ภารกิจสุดป่วนในบ้านที่ต้องทำทุกวัน ภารกิจกรอกน้ำเข้าตู้เย็น และรู้ไหมว่าภารกิจง่ายๆนี้ มันซ่อนความลับของเลขวิเศษ ที่เรียนรู้ได้ง่ายที่สุดเอาไว้ ลองดูสิ ถ้าเรากรอกน้ำยังไม่เต็มขวดแบบนี้ ภาษาคณิตศาสตร์เรียกว่า เศษส่วนแท้นั่นเอง สังเกตนะ เศษจะน้อยกว่าส่วนเสมอ เหมือนกับน้ำที่เราพยายามกรอก แต่ก็ยังไม่เต็มขวด แต่ถ้าวันไหนมือหนัก กรอกน้ำจนเกินขวด นั่นแหละ เราเข้าสู่โลกของเศษเกินแล้ว สังเกตง่ายๆ คือ เศษจะมากกว่าหรือเท่ากับส่วน เหมือนน้ำที่ล้นออกมาจนต้องหาที่เก็บเพิ่ม เมื่อน้ำมันล้นเราก็ต้องจัดระเบียบ โดยเราจะเติมน้ำให้เต็มขวดก่อน แล้วน้ำที่เหลือเราจะเทลงในขวดสุดท้าย ตัวอย่างนี้คือ มีน้ำเศษ 16 ส่วน 10 มีทั้งหมด 10 ส่วน แต่เรามีน้ำมากถึง 16 ส่วน เห็นไหมว่าเรามีน้ำล้นเกินขวดออกมา 6 ส่วน เราต้องกรอกน้ำให้เต็มในขวดแรกก่อนคือ 10 ส่วน แล้วน้ำที่ล้นเกินออกมา 6 ส่วน มาเทไว้ในขวดที่ 2 เราก็จะได้น้ำเต็มๆ 1 ขวด ขวดที่ 2 ได้น้ำไม่เต็ม มีน้ำเพียงเศษ 6 ส่วน 10 ขวด และนี่เองคือกระบวนการเขียนเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ ซึ่งหัวใจสำคัญของกระบวนการนี้คือ การจัดแบ่งหรือการตั้งหาร ตัวอย่างนี้ 1 ขวดแรกคือผลหาร ส่วนขวดที่ 2 คือเศษ ในขณะที่ส่วนเป็น 10 เท่าเดิม เห็นไหม จากภารกิจกรอกน้ำธรรมดาธรรมดา เราก็เข้าใจเรื่องยากๆ อย่างเศษส่วนแท้ เศษเกิน และจำนวนคละได้ในพริบตา ทีนี้เราต้องกรอกน้ำมากกว่าเดิมแล้วล่ะ คือ เรามีน้ำเศษ 27 ส่วน 10 ขวด แน่นอน น้ำล้นขวด เราต้องจัดระเบียบแล้ว ง่ายๆ ใช้กระบวนการเดิม หัวใจสำคัญของกระบวนการนี้คือการจัดแบ่งหรือการตั้งหาร มีน้ำ 27 ส่วน เราต้องจัดแบ่งใส่ขวดที่มี 10 ส่วน ตั้งหารเลย 27 หารด้วย 10 ผลลัพธ์คือ ผลหารเท่ากับ 2 และเหลือเศษ 7 แต่อย่าลืมนะ ว่าส่วนเรายังคงเป็น 10 เหมือนเดิม เราจะได้ว่าขวดน้ำล้นเศษ 27 ส่วน 10 นี้ จัดแบ่งได้ 2 ขวดเต็มๆ และเหลือเศษที่ล้นเกินมาคือ 7 น้ำ 7 ส่วนนี้มาใส่ไว้ในขวดที่ 3 เลย เราก็จะได้ขวดน้ำเต็มๆ 2 ขวด กับน้ำไม่เต็มในขวดที่ 3 ซึ่งมีน้ำเพียงเศษ 7 ส่วน 10 ขวด และหากมีตัวเลขที่ยุ่งยากหรือมากกว่านี้ เราแค่นึกถึงการจัดแบ่งน้ำล้นในกระติกน้ำ และหัวใจสำคัญของกระบวนการคือ การจัดแบ่งหรือการตั้งหาร ลองดูกันไหม โจทย์นี้เศษ 58 ส่วน 10 หากนึกถึงกระติกน้ำคือ น้ำกำลังล้นออกมาแล้วนะ รีบจัดระเบียบเร็ว จำได้ไหม หัวใจสำคัญของกระบวนการนี้คือการจัดแบ่งหรือการตั้งหาร 58 หารด้วย 10 ผลลัพธ์คือ 5 เศษ 8 อย่าลืมนะ ส่วนยังคงเดิมคือ 10 เราจะได้ว่าเศษ 58 ส่วน 10 ทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละได้เป็น 5 เศษ 8 ส่วน 10 ความหมายคือ จัดแบ่งน้ำล้นได้น้ำเต็มๆ 5 ขวด ขวดที่ 6 ไม่เต็มขวด มีน้ำเพียงเศษ 8 ส่วน 10 ขวด ว้าว การเรียนรู้ที่เข้าใจง่ายและสร้างสรรค์แบบนี้มีอีกเพียบ ถ้าวิดีโอนี้ทำให้คุณร้อง อ๋อ ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลย กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆที่กำลังงงกับเศษส่วนได้รู้ความลับนี้ด้วยกัน ภารกิจกรอกน้ำครั้งต่อไปของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว